ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทบางกอกมอเตอร์ไซค์จำกัด สาขาห้วยขวางนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ถนนประชาอุทิศ บริเวณสี่แยกเหม่งจ่ายนะครับ ที่อยู่ของร้านแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ ผมปักหมุดไว้ตามภาพที่เห็นนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมราคาหน้าร้านแล้วก็ตารางการผ่อนดาวน์ของ Yamaha Grand Filano Hybrid ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซีซั่นใหม่นะครับ ซึ่งที่ร้านมีอยู่สีสีด้วยกันนะครับ เป็นรุ่น standard ส่วนรุ่นเบรก เอ บี เอส นะครับ ก็คือสีชมพูแล้วก็สีน้ำตาล ที่ร้านยังไม่มีมาจอดโชว์นะครับ โดยรุ่น standard นะครับ ก็จะมีสีเทา ซึ่งราคาเปิดตัวของรถรุ่น เอ บี เอส นะครับ อยู่ที่ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท แต่ว่าราคาหน้าร้านนะครับ อยู่ที่ หกหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท แพงกว่าราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ส่วนรุ่น standard หรือว่ารุ่นที่ไม่มีเบรก เอ บี เอส นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ราคาหน้าร้านอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ซึ่งราคาหน้าร้านแพงกว่าราคาเปิดตัวที่ เก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนรุ่นเบรก เอ บี เอส ราคาหน้าร้านจะแพงกว่าราคารุ่น standard อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งราคาเปิดตัวของรุ่นเบรก เอ บี เอส จะแพงกว่าราคาเปิดตัวรุ่น standard อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท ในลำดับต่อไปเรามาดูตารางการผ่อนดาวน์กันบ้าง Yamaha Grand Filano Hybrid รุ่น standard นะครับ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ทางร้านแจ้งว่านะครับ จะมีการผ่อน สาม ปี สอง ปีครึ่ง สอง ปี แล้วก็ หนึ่ง ปีครึ่ง แล้วก็ หนึ่ง ปีนะครับ ตามราคาต่อเดือนที่เห็นนะครับ โดยผ่อน สาม ปี ราคาต่อเดือนอยู่ที่ สามพันห้าสิบสี่ บาท ผ่อน หนึ่ง ปี ราคาต่อเดือนจะอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ต่อไปรุ่นเบรก เอ บี เอส นะครับ ราคาเปิดตัวหน้าร้านอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ก็จะมีการผ่อนเหมือนรุ่น standard นะครับ ก็คือผ่อน สาม ปี สอง ปีครึ่ง สอง ปี หนึ่ง ปีครึ่ง แล้วก็ หนึ่ง ปีนะครับ โดยผ่อน สาม ปีจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า บาท ถ้าผ่อน หนึ่ง ปีก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยสามสิบ บาท ซึ่งทางร้านแจ้งว่าจะมีดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และทางร้านก็ยังแจ้งอีกว่า ถ้าซื้อเงินสดจะแถมเฉพาะทะเบียนพรบนะครับ ส่วนถ้าซื้อเงินผ่อนนะครับ ก็คือดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แถมทะเบียนพรบเช่นเดียวกัน แล้วก็แถมประกันรถหายอีก สอง ปีนะครับสำหรับซื้อเงินผ่อน ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการพาไปชมราคาหน้าร้าน แล้วก็รีวิวการผ่อนดาวของ Grand Filano Hybrid สีสันใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามและก็ฝากกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องสมพงษ์สตอรี่สแลชไทยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ